ำทำนายตามวันเกิดของคนเกิดทั้ง 7 วันว่าอดีตชาติคุณเคยเป็นใคร คุณเคยเชื่อเรื่องอดีตชาติไหมว่ากว่าจะมาเกิดเป็นเราในชาตินี้ ชาติที่แล้วคุณเป็นใคร วันนี้เรานำเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่เกิดในแต่ละวันมาฝากจะมีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย พยากรณ์คนเกิดวันอาทิตย์ จุติมาจากเมืองลิงคราชเป็นคนใจแข็ง โกรธง่าย หายเร็ว มีความเป็นผู้นำสูง ชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจร้อนวู่วามนิดหน่อย แต่เป็นคนที่มีสติปัญญาดี จะได้ดีเพราะปาก พูดจามัดใจคนเก่ง ในเรื่องความรักมักรีบเร่ง เร่าร้อนรุนแรงและหลากหลาย มีเซ็กแบบถึงไหนถึงกัน ไม่หวั่นและไม่ค่อยจะแคร์ใคร ไม่ว่าชายหรือหญิงที่เกิดวันนี้จะดีและประสบความสำเร็จแบบสุดๆ ขอเพียงเอาความสามารถที่มีอยู่ใช้ให้ถูกที่ถูกทาง พยากรณ์คนเกิดวันจันทร์ จุติมาจากนครนาคราช มีเสน่ห์เดชานุภาพ จะได้เป็นใหญ่มากชู้หลายคู่ครอง ปากหวานพูดเก่งช่างจ้อช่างเมาส์ช่างเอาอกเอาใจ เขาเรียกว่าคนปากดีแต่ขี้น้อยใจ งอนเก่งแต่หายไว ในเรื่องความรักทั้งหญิงและชาย ร้ายพอๆกัน ซูซ่าแวบมาแวบไป ไม่ทิ้งเขาก็ถูกเขาทิ้ง ก็เพราะเป็นคนช่างเลือก เรื่องมากและมากเรื่องขี้รำคาญ ชอบคิดซับคิดซ้อนพอๆกับรักซ้อนซ่อนรักนั่นแหละ ถ้านำพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดไปใช้ในทางที่ดี รับรองจะไปโลดในหน้าที่การงาน แต่ถ้าจะให้เหมาะน่าจะทำงานด้านการขาย รับรองรุ่งสุดๆ ขออย่างเดียวอย่าเจ้าเล่ห์มากนักเป็นพอ พยากรณ์คนเกิดวันอังคาร จุติมาจากแดนนรก มีกำลังแรงใจแข็งนักรบ ชอบอาสาเจ้านายออกทัพจับศึก เป็นคนขยันขันแข็ง คล่องแคล่วว่องไว มีไฟฝัน แรงกล้าทะเยอทะยานและดันทุรังสูง เรื่องรักค่อนข้างจะหลายใจ พูดง่ายๆก็เจ้าชู้ มีคนเข้ามาพัวพันไม่ขาดระยะ แต่ไม่ยักอยู่ยาวนาน ก็ใครจะไปทนความเจ้าชู้ของคุณได้ ถ้าไม่ใช่คนเกิดวันพฤหัส แต่ต้องระวังคำพูดคำจาบ้าง ประชดประชันกันมากเกินไป วันไหนก็ทนคุณไม่ได้หรอก เรื่องเซ็กค่อนข้างใจร้อน และเอาแต่ใจตัวเอง เกรงใจคนอื่นเขาบ้าง หญิงชายเกิดวันนี้น่าจะรับราชการหรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอะไรประเภทนี้ จะดีกว่าไปทำอย่างอื่น ถ้าลดเรื่องการเอาแต่ใจตัวเองลงได้บ้าง รับรองตำแหน่งการงานไม่น้อยหน้าใคร พยากรณ์คนเกิดวันพุธ จุติมาจากลังกาทวีป มักได้ดีมีทรัพย์มาก ได้คู่ครองที่ดีมีวาสนาสูง มีความกระตือรือร้นและอดทนเหลือหลาย แต่ไม่ค่อยจะรอบคอบ เป็นคนทำมาหากินเก่ง พูดจาดีมีความรอบรู้ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูและคอยช่วยเหลือ อนาคตจึงค่อนข้างสดใสไปได้ดีในหน้าที่การงาน แต่ชีวิตรักกลับไม่ค่อยดีนัก ก็มัวแต่ทำงาน จึงไม่ค่อยมีโอกาสเลือกมาก คนเกิดวันนี้จะได้เข้าพิธีวิวาห์ก็ป่าขึ้นไปวัยเลข 3ขึ้นหน้า เป็นชายไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหญิงแล้ว เปิด